เปิดภาพ เฮเดน โจชัว เฮเดน โจชัวสองหนุ่มฝาแฝดเคยฝาผลงานกับบทของไก่ ไข่ ในละครอย่าลืมฉันโตเป็นหนุ่มหล่อน่ารัก หากละครเรื่องอย่าลืมฉันที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่นำแสดงโดยพระเอกสุดหล่อในตำนานติ๊กเจษฎาภรณ์และนางเอกซุปตาแอนทองประสมต้องบอกว่าเป็นคู่พระนางที่เคมีดีส่งผลให้ละครโกยเรตติ้งไปได้แบบจุกๆ นอกจากจะเรตติ้งดีแล้ว ภาพจำของแฟนละครเรื่องนี้ตกไปอยู่ที่สองหนุ่มฝาแฝดลูกครึ่งไทย ออสเตรเลียเฮเดน โจชัวฟิชเชอร์รับบทเป็นไก่กับไข่ ที่ในตอนนั้น ทั้งคู่อายุหกขวบเท่านั้นต้องบอกว่าเป็นขวัญใจของทุกคนจริงๆ ด้วยน้ำเสียงที่พูดไทย ไม่ชัดลีลาการแสดงแต่ละโมเมนต์ทำเอาหลงรักแบบหมดใจ โดยเฉพาะนางเอกแอนทองประสมถึงขั้นตอนนั้น อยากมีทายาทเป็นของตัวเองเลยทีเดียว ถึงวันนี้เวลาผ่านไปสิบปีแล้ว ปัจจุบันเฮเดน โจชัวโตเป็นหนุ่มอายุ สิบหก ปีแล้ว เรียกว่าความหล่อออร่ามาเต็มที่สุด ทั้งนี้เฮเดน โจชัวใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียและทั้งสองคนยังมีน้องชายอีกหนึ่งคน ชื่อชลีความหล่อน่ารักมาเป็นแพ็กเกจเลยจริงๆ ด้วยความหล่อที่ค่อยๆเริ่มชัดแบบฉบับของหนุ่มวัยรุ่นก็ไม่รู้ว่าผู้จัดละครจะติดต่อให้มาเล่นละครอีกหรือเปล่า แต่มาคราวนี้บทพระเอกเข้าแน่นอน